กินสองคน กินมื้อเที่ยงสองคนกับอเล็ก
น้องไม่ไปทุกคน
น้องไม่มาเขาเพิ่งกลับจากซ้อมฟุตบอล
ไม่เกี่ยว มันเรียกว่าที่ข้างหลัง
น้องขี้เกียจ เขาเมื่อย เขาไม่ได้ขี้เกียจ
ครับ น้องก็กำลังไม่คิดตัวจะบอก
นี่ที่นี่ชอบกิน อันนี้อร่อย แต่ว่ามันอร่อยนะ อร่อยมาก
เนี่ยนะ
คืออะไร คืออะไร
ข้างล่างมันจะบราวนี่
อ๋อ โอเค น่ารักดี
ครับทำไมอ่ะ
ออกมากินมื้อเที่ยงกับอเล็กจ้ะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้อเล็กเขารู้สึกผิดนิดนึง เพราะว่าเป็นวันแม่ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยเขามัวแต่ถักเสื้อให้มันเสร็จไง เขาเลยไม่ได้พาแม่ออกมาข้างนอก วันนี้เขาเลยแก้ตัว เขาเลยพาแม่มาดื่มกาแฟมากินมื้อเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักไปอีกอย่างหนึ่ง แม่บอกไม่ต้องเสียตังค์หรอกวันแม่ให้แต่ลูกจำได้ว่านี่วันแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อวยพรกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยที่แม่ต้องการน่ะ
มันคืออะไรน่ารักดี
ใช่สวรรค์อยู่ Liksom is.
นะ
วันนี้จงเรียกแม่ว่าอีเขียวไม่ใช่อีแจ๋วเพราะว่าวันนี้แม่ใส่เสื้อสีเขียวแล้วรองเท้าสีเขียวเหมือนกัน <laughs> ทุกคนจ๋าคือรองเท้าน่ะได้ซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะทุกคนมันลดราคาช่วงที่เขาวิ่งมาราธอนน่ะที่พัทยาน่ะ แม่ก็เลยได้รองเท้าแบบจาก 2,000 กว่าบาทเหลือ 600 กว่าบาทจ้า
อันนี้อร่อยอะ <laughs> กินหมดเลย ดูด้วยอากาศมันแบบว่าฝนมันไม่ตกเลย ต้องมาใช้สปริงเกอร์ช่วยในการ รดน้ำ ดู ฝนมันไม่ตกอ่ะ ชุ่มชื้นเลย <laughs> ใช่ไหม
Men jag kommer tillbaka hit, man vet någon annan. Men i Thailand vet man mer. Ja, bara.
พอเดาได้เนาะเราเตรียมของดูว่ามันเป็นจะไหนล่ะลูก โบแชท Slapp av eller sova sova du อ๋อ เราเห็นเราเตรียมของก็จะรู้เนาะเราทำไม่นี่จ้ะ จะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงไก่นี่เป็นสะโพกไก่เนาะทุกคนแล้วก็หมักด้วยซีอิ๊วขาวกับซอสหอยสองอย่าง มาคลุกแป้ง ทอด แป้งทอดกรอบ ก็ใส่ลงไปจ้ะ ไม่ร้อนก็ช่างมัน <laughs> เดี๋ยวมันไปร้อนกันเอง <laughs> ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ถ้าเอาสะโพกไก่เดี๋ยวมันจะไม่มีความกระด้างเนาะเวลาเราไปทอดถ้าเอาอกไก่มันจะมีความกระด้างนิดนึงอ่ะ แล้วก็ใส่สะโพกได้ ไม่ชิ้นนี้เยอะใหญ่จัง กระทะข่อยมันบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ร้อนนะ สูตรตามใจฉันไม่ได้ตามใจเธอ <laughs> เอ้ยมีแต่กับข้าวเนี่ยปัญหาโลกแตกคือกับข้าวจะกินอะไรวันนี้ เดี๋ยวขอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวทอด ใกล้จะได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว ก็ประมาณนี้ไป ประมาณนี้จ้า เม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้ะ ทอดไปเลย น่าจะได้เลย โอเคจ้ะทุกคนไก่เราก็ทอดแล้วมะม่วงหิมพานต์เราก็ทอดแล้วเราเตรียมของเรียบร้อยมีต้นหอมมีหัวหอมใหญ่มีพริกหวาน น้ำพริกเผา น้ำจิ้มไก่ซีอิ๊วขาวซอสหอยแล้วก็กระเทียมเนาะทุกคนเครื่องปรุงของเราก็จะประมาณนี้ในการดัดแปลง ทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนาะไปลงมือทำกันจ้า เดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำมันนิดนึง กระเทียมสับ ประมาณนี้เสร็จแล้วใส่ น้ำพริกเผาลงไปจ้ะ น้ำจิ้มไก่จ้ะเราปรุงรสเลยเนาะ นี่เป็นซอสหอยค่ะ ถ้าใครมีน้ำมันงาใส่น้ำมันงาได้นะ เราไม่มีอันนี้ซีอิ๊วขาวจ้ะ เดี๋ยวให้มันร้อนนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวให้อเล็กชิมซอส พอยัง
Ja.
เอาอะไรอีกไหม ไม่เอา ไก่ลงไปอ่ะ มะม่วงหิมพานต์ ต้นหอมค่ะ
Ja, jag är het.
เออแล้วทำไมถึงแบบนั้นอ่ะ
Hi, bro.
อาจารย์ลงมาลูก จานหรือถ้วยขาวก็ได้ เนี่ยถ้วยเนี่ยเออจานสีฟ้าก็ได้ค่ะ แม่จานสีฟ้าจะใส่อันนี้ค่ะ
น่ากินเลย
น่ากินไหมกินกับเยอะๆกินข้าวน้อยๆเสร็จแล้วทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงของเรานะ คือมีความพยายามว่าอย่าให้มันล้นไง <laughs> เสร็จเรียบร้อยจ้า น่ากินไหมคะทุกคน ไปกินข้าวแลงกันมีอย่างเดียวจ้ามื้อเนี่ยมีอย่างเดียวเนาะ
Oh.
เลย
ตักมาตักข้าว วันนี้ไม่ต้องเผื่ออีพ่อจ้ะอีพ่อกลับมาวันศุกร์นะ ไม่ต้องเผื่ออีพ่อ กินโลดกินให้อิ่ม ได้ปลาแซลมอนห่อข้าวไปเมื่อวานเนาะ ของแม่ไม่เอาข้าวเยอะนะเพราะว่าจะกินกับ <laughs> วันนี้มีอย่างเดียวเนาะกินให้อิ่มจ้ะ อย่างเดียวอย่างเดียว <laughs> แอบไปนอน ในห้องแม่ หลับปุ๋ย
ปุ๋ย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
<laughs> มันเหนื่อยจากฟุตบอลบ่
อืม
โอเคจ้ะทุกคน กินข้าวแลงกันมื้อเดียวอย่างเดียวเนาะเต็มจานจ้ะโอเควัชกุดตักก่อน เป่ายิงชุบอ่ะ
Vi tar bara en prov.
เป้ายิงชุบเป้ายิงชุบ
Yes.
Yes ใคร
Jag.
อ๋อ
อยากแพ้
ฮะ
อยากแพ้วันนี้
อยากแพ้วันนี้มันเป็นจะไดล่ะมันคืออยากแพ้มันเมื่อยมันสวยมันจะไดล่ะ
สนุก
เทรด
สวย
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 มันเป็นเมื่อยๆมันเป็นบอสดชื่น
อืมสวย
ถ้าได้กินอันตำซั่วมันสิสวง
ตำซั่ว
ไม่ถ้าได้กินตำซั่วแล้วมันสิตาสว่าง
ตาสว่าง
มันสิแซ่บ
อืม
มันก็สิเฮ็ดให้อันตื่น
Nej. Ska jag flytta någonting eller?
Just more.
อเล็กเอาออกมา ทำน้ำหวานที่แม่ น้ำบลูเบอร์รี่ที่เราตักมาแล้วก็ทำน้ำหวานเนาะ เดี๋ยวให้อเล็ก เอ้ย <laughs> น้ำแข็งอะ
หยองเอ้ยหยอง
Ta på oss ditt glas.
แม่ไม่เอาน้ำแข็งนะแก้วแม่อะโอเคเย็นๆเฉยๆ
มันก็ละลายอยู่
Ja, det var jag som fick den, så it's fine.
อื
Mm.
ม
ผักตัวเองไม่กินอะไรสักอย่างก็เอาตักเอาแต่ไก่ก็พอ
Mm. Är det det bra?
ไม่ได้
Ja, du borde ha det.
เดี๋ยวเอานี่ออกไปก่อนครับเอานี่ออกไปก่อน จะให้เพิ่นตักก่อนจ้ะ แม่ตอนใดก็ได้เป็นเทิงตากล้องเป็นเทิงอีแจวเป็นเทิงสุยาง
Du får smaka.
อ้าวอเล็กตักแล้วเหรอ
Ja.
เออใช่อเล็กชนะอ้าวแม่คิดอะไรอยู่เนี่ย เอ้ยคักแน่ แมทธิวเพิ่นบ่สดชื่นจ้ะเพิ่น เมื่อย
Mhm.
อร่อยไหม ให้อเล็กเป็นคนชิมไหม แล้วก็เราก็ปรุงเท่าที่เครื่องปรุง ที่เราให้ดูตอนแรกอะจ้ะไม่ได้เพิ่มอะไร แล้วก็ตอนแรกใส่ไอ้นี่ไม่หมดเนาะใส่น้ำจิ้มไก่ไม่หมดเสร็จแล้ว ก็เลยแบบใส่จนหมดจานนั่นแหละ <laughs> ดีกว่าทิ้ง <laughs> ใส่จนหมดถ้วยนั่นแหละ ก็เลย รสชาติก็เลยให้อเล็กชิมยัง ข่อยก็เฮ็ดหาไปจ้ะ จั่งซี้แหละ ข่อยกินได้ซุอย่างผักอะ ผักกินได้ทุกอย่าง เข่าไหลวะเนาะ เข่าไหล มีไว้ให้ลูก เขากินแน่จะคำหนึ่ง เดี๋ยวใส่น้ำมันงา <laughs> น้ำมันงาก็จะแบบหอมขึ้นเนาะ
อืม
ใครที่ชอบ
อืม
แต่ละมื้อแต่ละเดย์บ่ฮู้ว่าสิกินหยังพี่น้อง จะเล่าให้ฟัง <laughs> อเล็กเขารู้สึกผิดเมื่อวานเป็นวันแม่ใช่ไหม แล้วทีนี้เขาแบบว่า เขาทำเสื้อใช่ไหมจนแบบเสร็จอ่ะเขาถักเสื้อจนเสร็จอ่ะจนค่ำเนาะอย่างเนาะ แล้วไม่มีเวลา วันนี้เขาเลยพาแม่ไปกินไอ้นี่ กินมื้อเที่ยงแล้วก็ ไปดื่มกาแฟน้องหยองเนาะ ชดเชยเมื่อวานเขาไม่ได้พาแม่ไป
อืม
ทั้งเนี่ยเด็ดแต่ไก่อะ กับเม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วงแมทธิวกิน
แล้วก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ใช่แล้วทำไมต้องมีผัก
ไม่ใช่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงมันคือไก่ผัดเม็ดมะม่วง ก็ต้องตัก ไก่กับเม็ดมะม่วง
ไม่ต้องเอาผัก
ก็ถูกแล้ว
อ๋อ
Du måste få protein bara.
ก็ใส่ผักเผื่อจะกินผักไง
กินผักเยอะแล้ว
เหรอ
ทุกคนช่วงนี้ผมต้องใส่เสื้อ สีแดง สีขาว สีดำ สีชมพู
ทำไมอ่ะ
มันจะเหมาะกับสีแดง
อ๋อ มันจะเหมาะกับสีผม
สีเขียวไม่ได้
ทำไม
สีเขียว
สีเขียว
ไม่ได้
เหรอ
ไม่
สีเขียวไม่เข้าอ่ะ
ไม่
Snacka om inte av sina kläder.
ฮะ
Va?
Vad sa du?
Mm.
สีเขียวไม่เข้า
แมทธิวใช้อะไรก็ได้ แต่ผมดำ ไม่ใช่ผม ผมดำ
เขียนเหมือนกันครับ
อือฮึ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ผมกับผมเขียนเหมือนกันครับ
อ๋อ
พอพึ่งใช่ไหมมา
หืม
พอพึ่ง
พอพึ่งเหรอ
พอพึ่งสระโอแล้วก็มอมา
มาพอพึ่งมามา
Är det baraพึ่ง
พอ
สระโอมาจากไหน
Jaha,
ผม
oh, just det jag menar det.
ผมบอก
งอจังหยอง
ผม ผม
ผม
อือฮึ
ดีแล้วที่อเล็กพยายาม
อือฮึ
You fail.
เรียกว่าพยายาม bro
ภาษาไทยมันยาก
ถูกต้อง
ภาษาสเวนกับภาษานอร์สก็ยาก ภาษาอังกฤษแม่ยิ่งแล้วใหญ่เลย เรียนไม่เก่งเหมือนเขาอะเนาะ ต้องทำใจ
ใช่
วันนี้ไม่ไปซ้อม
ไม่มีสอง
ไม่มีซ้อม ตอนเช้ามีซ้อม กับU19ตอนเย็นมีซ้อมกับ ดิวิชั่น5แมทธิวอะ
อือฮึ
แต่วันนี้เขาพักเหรอ ดอกเฮียงกูกู
กูกู
ดอกเฮียงซิก
Helt sykt.
เรากินไปครึ่งหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็มื้อเที่ยงของหนุ่มๆพรุ่งนี้เนาะ ไม่ต้องไหวให้อีพ่อจ้ะอีพ่อบอยู่จ้ะกลับวันศุกร์นู่นเด้อ
กลับวันศุกร์
เดี๋ยวจะมีคนถามหาแก ก็ได้มื้อสองมื้อสองจานพรุ่งนี้
Ja.
วันนี้แดดดีร้อนดีทุกคนจ๋านั่นแหละก็จริงๆอ่ะมันก็เย็นมากแล้วนะนั่นแหละเดี๋ยวพอกันใหม่เนาะจ้าทุกคนเดี๋ยวสบายดีสวัสดีเด้อขอบคุณที่รับชมจ้าบ๊ายบาย